สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าแอดไมอ่ะชอบดูหนังแนวแนวสัตว์ประหลาดปีศาจอะไรพวกพวกนั้นน่ะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับ มันชื่อว่า Damsel หรือชื่อไทยคือดรุณีผู้พิชิต ในเรื่อง Damsel อ่ะจะเป็นธีมแนวแนวแฟนตาซียุคกลางมังกร set up ประมาณนั้นเลยครับ แต่ที่ต่างออกไปก็คือเรื่องนี้คือหนังแนว Woman Power คือผู้หญิงในเรื่องจะดูทรงพลังมากๆเลยครับ อย่างตัวนางเอกเองแล้วก็ queen ของอีกเมืองอ่ะยิ่ง queen นะ เวลาพูดอ่ะมันดูทรงพลังจริงครับคำเตือน เนื้อหาภายในคลิป มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์ เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์เพลินๆ ฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟิน ดันเจอโฆษณาเข้ามาขัดให้เสียอารมณ์ แอดไมค์ขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดหน้าจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปแบบฟรีๆเลยครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สำหรับคนที่สนใจแอดไมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ครับ รับประกันจากช่อง minearea ว่าได้ชัวร์เนื้อเรื่องอาจจะพูดถึงเมืองชนบทแห่งหนึ่งครับ ที่มีท่านลอร์ดที่ชื่อว่าลอร์ดเบฟอร์ดเป็นเจ้าเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เมืองเนี้ยไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรครับ จริงๆ คือไปทางจนเลยแหละ แค่พอมีพอกินน่ะ อาหารการกินก็บางทีก็พอบางทีก็ไม่พอครับ จนลอร์ดเบฟอร์ดได้รับจดหมายขอลูกสาวแต่งงานจากเมืองที่ชื่อว่าออเลีย ซึ่งผลตอบแทนน่ะมันสูงมากๆครับ ท่านลอร์ดก็โอเคสิครับ เขาเลยไปบอกกับลูกสาวที่ชื่อว่าเอโลดี้ประมาณว่าลูกอ่ะต้องทำเพื่อประชาชนนะ มันเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ ครอบครัวของลอร์ดเบฟอร์ดก็เลยนั่งเรือไปที่เมืองออเลียครับ อาณาจักรออเลียเป็นเมืองที่หรูหราฟู่ฟ้าอลังการครับ ต่างกับเมืองของท่านลอร์ดเลย ทั้งครอบครัวพอไปถึงก็แบบฮู้ฮ่าอาณาจักรมันยิ่งใหญ่จริงๆเลย แล้วแอดมาจะขอกระซิบนิดนึงนะครับ ไม่ว่าอาณาจักรไหนนะครับที่ยิ่งใหญ่เมื่อก่อน หรือว่าประติมากรรมที่มันดูเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะแอดจะบอกว่ามันแลกมาด้วยความตายของเหล่าทาสหรือว่าเหล่าเชลยทั้งนั้นแหละครับ ไม่ก็คนงาน ซึ่งไอ้เจ้าเมืองออเลียก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับเป็นเมืองที่มีเบื้องหลังอันมืดมิด หน้าฉากนะควีนอิซาเบลอ่ะดูเป็นหญิงสาวทรงเกียรติพูดจาสวยงามไม่ว่าจะเอ่ยปากชมเอโรดีว่าเป็นหญิงสาวที่ทั้งสวยทั้งฉลาดแล้วก็แนะนำลูกชายของเธอให้รู้จักนะครับชื่อว่าเจ้าชายเฮนรี่เขาทั้งหล่อทั้งมีความฝันดูมีเสน่ห์แถมยังดูคุยถูกคอกับเจ้าหญิงด้วยประมาณว่าอยากออกไปผจญภัยออกไปใช้ชีวิตอะไรอย่างนั้นนะครับเอโรดีก็เลยแบบอืมเจ้าชายก็มีดีนะเอาวะเอาวะคนอย่างนี้ก็น่าใช้ได้แหละ ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับควีนอิซาเบลก็ไปตกลงอะไรบางอย่างกับท่านลอร์ดเบฟอร์ดซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ข้อตกลงที่ดีสักเท่าไหร่ครับเพราะท่านลอร์ดอ่ะหน้าเจื่อนเลยเมียก็เข้ามาทักว่าท่านลอร์ดเป็นอะไรอ่ะท่านลอร์ดก็ไม่ได้ตอบครับเมียก็เลยแบบแกล้งๆเดินไปคุยกับควีนอิซาเบลควีนก็ตอบเชิงเหยียดๆว่าเธอเป็นแค่ช่างทำรองเท้าใช่ไหมเป็นช่างทำเชือกเธอมาได้ไกลขนาดเนี้ยมันก็เกินฝันแล้วเราอะอยากได้แค่ลูกสาวของเธอไม่ได้อยากเป็นญาติหรือว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันเป็นไงล่ะประมาณว่ามึงมันกระจอกอย่ามาตีตนเทียบกูอะไรอย่างนั้นเลยครับพอมาถึงวันทำพิธีนะแอดจะบอกว่ามันไม่ปกติสักอย่างเลยควีนน่ะจะอ้างประมาณว่ามันเป็นพิธีกรรมโบราณที่ทำกันมารุ่นสู่รุ่นและที่หุบเขาแห่งหนึ่งณที่แห่งเนี้ยจะเต็มไปด้วยผู้คนที่ใส่หน้ากากสีทองยืนเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยครับซึ่งแน่นอนว่าณที่แห่งนี้ท่านลอร์ดเบฟอร์ดกับเมียและก็น้องอ่ะไม่ได้มาด้วยควีนอิซาเบลก็เล่าประมาณว่าณที่แห่งนี้มีสิ่งหนึ่งอยู่มาก่อนเราบรรพบุรุษของเราอ่ะต้องเคารพและเสียสละอะไรก็ว่าไปครับเจ้าชายเฮนรี่ก็บอกกับเอโรดีว่าหลับตาลงนะผมจะอุ้มคุณเองไม่ต้องเป็นห่วง ใช่ครับแม่งโยนกันดื้อๆแบบนั้นแหละแล้วก็สูงมากด้วยนะแถมนางเอกก็ไม่ตายกระดูกไม่หักนางเอกนี่ก็ยอดคนเหมือนกันนะแล้วนางเอกอ่ะไม่ใช่คนแรกที่ถูกโยนลงมาในถ้ำนะครับโยนกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วณถ้ำแห่งนี้จะมีมังกรตัวสุดท้ายของสายพันธุ์น่ะอาศัยอยู่เป็นมังกรที่เกรี้ยวกราดและเต็มไปด้วยความแค้นมังกรน่ะมันหยอกล้อกับเอโรดีเหมือนแมวตบหนูเลยครับแล้วที่มังกรมันล่าเอโรดีนะครับอย่างเอาเป็นเอาตายด้วยเป็นเพราะว่าในขั้นตอนการทำพิธีจะมีการกรีดที่ฝ่ามือแล้วก็เอามาทาบกันครับนั่นทำให้กลิ่นเลือดของพวกเชื้อพระวงศ์จากควีนอิซาเบลอ่ะติดอยู่ที่ตัวของเอโรดีมังกรมันก็เลยล่าอย่างเอาเป็นเอาตายอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเพราะว่าต้นตระกูลของควีนอิซาเบลอ่ะราชาได้ลงมือฆ่าลูกมังกรสามตัวแอดไมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะความโลภนะครับถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าเลือดของมังกรเป็นทองนะพอแม่มังกรมาเห็นว่าไอ้ลูกน้องของราชาฆ่าลูกเสร็จแม่มังกรก็เลยฆ่าลูกน้องของราชาจนหมดครับแล้วก็เหลือราชาเอาไว้องค์เดียว ราชาที่ขี้ขลาดขี้กลัวก็บอกว่าไว้ชีวิตฉันเถอะจะให้ฉันทำอะไรก็ยอมนะมังกรเลยบอกว่างั้นเอ็งไปเอาลูกสาวมาให้ข้าเซ่นบูชาถึงสามคนทุกๆช่วงอายุ เพื่อเป็นการที่เจ้าจะได้รับรู้ความเจ็บปวดที่แม่มังกรได้สูญเสียลูกไปนั่นเป็นเหตุให้ลูกหลานของราชาต้นตระกูลต้องโยนหญิงสาวลงมาในถ้ำครับแต่พวกราชวงศ์หรือว่ามนุษย์มันก็ฉลาดไงครับก็เลยเอาเลือดไปแปะไว้จะได้ไม่ต้องสูญเสียลูกของตนเองแล้วแอดไมค์ก็มองว่าพวกของควีนอิซาเบลแอบฉลาดด้วยนะเท่าที่ดูน่าจะเลือกหญิงสาวจากเมืองเล็กๆเพียงเท่านั้นถ้าเอามาจากอาณาจักรใหญ่ๆได้เกิดสงครามแน่ครับก็เลยเลือกเมืองที่มันอับจนแล้วก็ไม่ค่อยมีปากมีเสียงไม่มีทางสู้อะในถ้ำของแม่มังกรแอดไมล์ชอบนะครับมันดูอะไรที่มันสวยแล้วก็แปลกดีครับอย่างถ้ำเนี้ยไม่ใช่มีแค่เอโรดีที่รอดมาพักหนึ่งมีเจ้าหญิงหลายต่อหลายรุ่นก็เคยรอดเหมือนกันครับแล้วก็เขียนแผนที่เอาไว้ที่ผนังถ้ำเพื่อบอกเจ้าหญิงองค์อื่นๆว่าแผนที่ในถ้ำเป็นยังไงแล้วก็บอกให้รู้ว่าตนเองได้เจออะไรมาบ้างนะครับเอโรดีก็พยายามเดินไปตามแผนที่เนี่ยแหละที่เหมือนกับเป็นทางออกแต่ว่ามันไม่ใช่ครับมันเป็นหน้าผาสูงที่ไม่สามารถปีนลงไปได้ แล้วที่แอดไมล์ชอบมากๆหนึ่งอย่างเลยก็คือหนอนเรืองแสงที่คุณเห็นเนี่ยแหละนอกจากน้องจะดูสวยแล้วก็ดูน่ารักตะมุตะมิแล้วอ่ะน้องยังมีความสามารถที่โคตรโกงเลยนะน้องสามารถรักษาบาดแผลได้ทุกอย่างได้แบบเร็วมากๆด้วยเหมือนกับว่าคุณเป็นวูล์ฟเวอรีนเลยครับเพียงแค่เอาน้องมาแปะแผลก็จะหายในทันทีขนาดแผลไฟไหม้ของเอโรดีที่โดนแม่มังกรพ่นใส่ก็หายครับลักษณะทางกายภาพของแม่มังกรแม่มังกรน่ะเป็นมังกรเกล็ดแล้วก็หนังสีดำแถบสีเหลืองดวงตาสีเหลืองสามารถปรับรูม่านตาได้เพื่อมองในที่มืดปากจมูกมีความคล้ายเสือหรือว่าสัตว์ล่าเนื้อครับส่วนหัวด้านบนน่ะเต็มไปด้วยหนามตั้งแต่หลังคอยาวจนไปถึงด้านหลังเลยครับจะมีเหมือนหงอนสีเหลืองงอกออกมาเธอมีหางยาวเพื่อใช้ฟาดหรือว่าจับเหยื่อมีสีขาเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ดูๆไปส่วนหัวจะมีความคล้ายกับกิ้งก่าที่บินได้ครับแม่มังกรน่ะมีความฉลาดและสามารถพูดภาษามนุษย์ได้แม่มังกรมีจมูกรับกลิ่นที่ค่อนข้างดีนะสามารถได้กลิ่นเอโรดีจากระยะไกลแต่ที่น่าแปลกคือแม่มังกรไม่สามารถระบุตำแหน่งได้แค่ได้กลิ่นแบบคร่าวๆครับคือรู้แหละว่าอยู่แต่ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้อันนี้แอดไมล์คิดว่าหมากับแมวของบ้านแอดไมล์น่าจะจมูกดีกว่านะคือหมาเวลามันได้กลิ่นกิ้งก่าหรืออะไรที่มันอยากจะฟัดน่ะอยู่ในดินมันก็วิ่งไปเลยครับอันเนี้ยแม่มังกรสู้หมาไม่ได้สำหรับแอดไมล์นะแม่มังกรมีอายุที่ยืนยาวมากยืนยาวแบบหลายชั่วอายุคนแถมแม่มังกรก็ดูแข็งแรงปกติด้วยนะถึงจะแก่ขนาดนั้นแล้วก็เถอะแม่มังกรน่ะเป็นมังกรที่มีความเคียดแค้นอันยาวนานไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานขนาดไหน แม่มังกรก็สัญญากับตัวเองว่าจะตามจองล้างจองผลาญไอ้พวกราชวงศ์แล้วก็จะเข่นฆ่าลูกสาวของตระกูลนี้ช่วงอายุละสามคนครับเพื่อให้รู้ถึงความเจ็บปวดที่แม่มังกรได้รับ พูดง่ายๆนะคือแม่มังกรน่ะฉลาดแต่ว่าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของมนุษย์ครับนางก็เลยโดนหลอกแม่มังกรน่ะมีอาวุธหลักๆก็จะคล้ายกับมังกรทั่วๆไปนี่แหละครับเช่นบินได้คล่องแคล่วสามารถปีนผาด้วยกรงเล็บตัวกรงเล็บเองอ่ะก็สามารถหุบเข้าหุบออกได้ตัวเล็บมีความแข็งมากสามารถทิ่มผ่านชุดเกราะเหล็กของมนุษย์ได้อย่างสบายๆครับอุ้งเท้าของแม่มังกรสามารถใช้จับเหยื่อได้เหมือนกับมือเลยครับแล้วถ้าแม่มังกรออกแรงแค่นิดเดียวคนก็ตัวเละแล้วส่วนอาวุธที่ดูรุนแรงที่สุดของแม่มังกรแอดไมว่าคือการพ่นไฟครับนางสามารถพ่นไฟจากช่องท้องก่อนจะพ่นเราจะเห็นเปลวไฟไล่จากคอที่เป็นปล้องเท่าที่แอดไมสังเกตนะครับแม่มังกรไม่ได้พ่นไฟแบบปกตินะดูเป็นไฟที่มีความเหลวหรือว่าเป็นลาวาครับแล้วแม่มังกรก็สามารถพ่นไฟได้บ่อยมากๆหรืออาจจะบ่อยเท่าที่แม่มังกรต้องการเลยจะมีอยู่ช็อตหนึ่งครับที่แม่มังกรน่ะโกรธมากๆนางก็พ่นไฟแบบต่อเนื่องจนเมฆแถวๆนั้นแถวๆหุบเขาอ่ะกลายเป็นไฟทั้งหมดเลยครับ แต่แม่มังกรน่ะมีจุดอ่อนที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันครับคือผิวหรือว่าเกล็ดของแม่มังกรมีความบางพอสมควรเลยบางเรื่องอ่ะมังกรอ่ะเกล็ดโคตรแข็งถูกไหมดาบปืนอ่ะยิงไม่ค่อยเข้าต้องแทงที่จุดอ่อนเท่านั้นแต่ในเรื่องนี้ดาบสามารถแทงเข้าได้อย่างง่ายๆเลยแอดไมล์ว่ามังกรดูไม่อึดเท่าไหร่นะโดนแทงทีก็มีซุดเหมือนกันครับถ้าเทียบกันปอนต่อปอนนะแอดไมล์คิดว่าพวกแรดพวกควายหรือว่าหมีอ่ะยังดูอึดกว่าเลย แอดไมล์คิดว่าที่แม่มังกรบินได้นะหรือว่าเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วทั้งๆที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะน่าจะเป็นเพราะว่านางอาจจะมีกระดูกที่กลวงเหมือนกับนกก็ได้ครับแล้วก็กล้ามเนื้อที่อาจจะโปร่งหน่อยนางก็เลยตัวบางครับไม่เหมือนกับพวกสัตว์บกอย่างแรดควายหมีที่แอดไมล์เพิ่งพูดไปว่ามันถึกไอ้พวกนั้นน่าจะแบบกระดูกหนามวลกล้ามเนื้อแข็งอะไรอย่างนั้นครับ ถึงแอดไมล์จะบอกว่าแม่มังกรน่ะฉลาดแต่นางก็ขาดเหตุผลพอสมควรเลยเพราะว่าโดนความแค้นแล้วก็ความโกรธอ่ะกัดกินจิตใจหมดแล้วนางเอกก็พยายามบอกว่ากูอ่ะไม่ใช่พวกราชวงศ์นะเว้ยมันแค่ใช้กลลวงแม่มังกรก็แบบฮือฮือโกหกน่ะไอ้พวกมนุษย์เอโรดี้ก็เลยใช้จุดอ่อนตรงเนี้ยของแม่มังกรครับคุณเห็น curve หินไหมมันเป็นแนวโค้งเอโรดี้เลยหลอกให้แม่มังกรน่ะพ่นไฟจนไฟที่ว่าย้อนสะท้อนใส่ตัวเองนั่นแปลว่าหนังของแม่มังกรก็ไม่ได้กันไฟเหมือนกันนะแม่มังกรที่บาดเจ็บหนักเอโรดี้ก็เลยเล่าความจริงแบบชัดๆให้ฟังอีกทีหนึ่งครับพร้อมกับไปเอาไอ้เจ้าหนอนเรืองแสงนี่แหละมารักษาแผลให้กับแม่มังกร ในเวลาต่อมาเอโรดี้ก็พาแม่มังกรเข้าไปเผาพวกราชวงศ์ถึงในวังเลย ช็อตที่แอดไมล์ชอบก็มีอยู่ครับ คือช็อตที่ลอร์ดเบฟอร์ดลงมาช่วยเอโรดีถึงในถ้ำแม่มังกรเลย เพราะพ่อทนไม่ไหวที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป คือตอนแรกนะ พ่อคิดว่าตนเองอ่ะน่าจะทนได้แหละเพื่อแลกกับทอง แล้วก็ช็อตที่พ่อเผอิญนะ ไปเผชิญหน้ากับแม่มังกร แทนที่พ่อจะตกใจกลัวแล้ววิ่งหนีไป พ่อดันเลือกที่จะหยิบดาบ แล้ววิ่งเข้าบวกกับแม่มังกร ถึงจะสู้ไม่ได้ก็เถอะแต่ว่าแอดไมล์ว่ามันโคตรเท่เลย แถมตอนที่พ่อโดนแม่มังกรจับได้ แม่มังกรก็เค้นให้พ่อเรียกลูกออกมา คือแม่มังกรน่ะรู้ว่าเอโรดี้อยู่แถวๆนี้ แต่หาตัวไม่เจอก็เลยแบบเค้นพ่อแบบมึงเรียกลูกมึงออกมาเลยนะไอพ่อเอ้ย พ่อเองก็แบบออกคำสั่งให้ลูกครับว่าอย่าออกมาเอโรดี้อย่าออกมา นั่นแหละเลยทำให้พ่อตายครับแอดไมล์คิดว่าฉากนี้มันดูโอเคนะครับ ถึงมันจะดูเดิมๆไปหน่อยก็เถอะ แต่ฉากที่แอดไมล์ไม่ชอบก็มีเหมือนกันครับ อย่างเช่นช็อตเมื่อตอนจบเรื่องเลย เอโรดี้เดินเข้ามากลางงานแต่งของเจ้าชายเฮนรี่ คือเจ้าชายเฮนรี่ต้องโยนผู้หญิงสามคนลงไปในถ้ำครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้มีชีวิตอิสระ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉากเนี้ยมันไม่ make sense ครับ เพราะอะไรรู้ไหมเอโรดี้เดินเข้ามาดื้อๆได้ยังไงอะแล้วแม่มังกรก็ตัวโคตรใหญ่ บินมาเกาะที่ในพระราชวังโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนหรือว่าเสียงแตรใดๆเลยอะแอดไมล์คิดว่าในอาณาจักรใหญ่ๆมันต้องมีคนเฝ้ายามนึกออกไหมเห็นมังกรบินมาก็ต้องเป่าแตรแล้ว หรือเห็นเอโรดี้เดินเข้ามาสภาพนี้ไม่มีทางเข้ามาได้เลย ทหารต้องเข้าไปอัดหรือว่าเข้าไปจับแล้วถูกไหมครับช็อตเนี้ยก็แอบขัดใจแอดไมล์นิดนึงครับ คือเมื่อต้นเรื่องอ่ะตอนที่ล่องเรือเข้ามาในอาณาจักรออเรีย คือที่ปากทางเข้ามหาสมุทรอ่ะยังมีเสียงแตรแล้วก็มังกรเลยทำไมยามเฝ้าถึงไม่มีเสียงแตรวะ อันนี้มันแบบนะ แต่ก็ช่างมันเถอะถือว่ารวมๆสนุกดีครับแอดไมล์อยากให้มังกรมันดุๆเหมือนหนังเรื่อง Reign of Fire หน่อยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าแอดไมล์แทบไม่ได้พูดถึงฝั่งผู้ชายหรือว่าราชาเลยนะครับ คือตัวละครพวกนี้มันไม่เด่น ก็เลยไม่เล่าถึงเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เสียองค์ประกอบอะไรนะ ถ้าใครอยากดูเรื่องหญิงแกร่ง หญิงเก่ง เรื่องนี้ตอบโจทย์คุณครับ เอาล่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งทิ้งคอมเมนต์กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีกำลังขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง สามารถกด donate กด thanks อะไรกันได้ครับ ไม่ก็สมัครสมาชิกก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เจอกันครับผม สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ